สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ เราก็มารับชมเม็ดเดียวกันนะคะพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง สี่ เก้า แปด เจ็ด หกนะคะพี่น้องเสียงแอดมินอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ แอดมินชอบเก้านะคะจะรูดฟันไปที่เก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะ เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าแปด เก้าหกนะคะแล้วก็จะเป็น เก้าห้าเนาะ ก็จะเป็น เก้าศูนย์นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า